หลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ทำการว่ายน้ำมาเป็นระยะเวลานานตอนนี้แขนเราฟีบไปข้างหนึ่งแล้วเรามี
ไม่ว่าย
แขนใหญ่พร้อมตบอ่ะ
ว่ายน้ำท่าไหนทำไมมันโตข้างเดียว
ว่ายังไงวะ
ไม่
ไม่เราว่ายน้ำแล้วมันรีบแล้วไงอันนี้ก็คือตบ
เราทำการฝึกตนมาไงเพื่อที่เราจะได้แบบว่าชนะเกมนี้ให้ได้เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องใช้มือตบ เข้าใจปะ
อืม
อ๋
เข้าใจ
อ๋อ
อ
ข้างเดียวนะ
นายฝึกว่ายน้ำเหรอ สู้ฉันไม่ได้รู้ป่ะฉันฝึกอย่างไร
เฮ้ย นี่ไงดูโอ้ยพอเรามีมือตบเข้ามาแล้วมันแข็งแกร่งมากเลยนะ
ฉันหมุนกระจกรถยนต์ อุ้ย
อุ๊ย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 มาแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวฉันบอกกฎกติกาง่ายๆละกัน
กดยังไงครับ
เราจะมีไม้มือตบเนี่ยอยู่1อันนะคะผมเราต้องทำการตบคน
ยังไง
ตรงนี้เหรอ
อ๋อแบบนั้นเหรอ
ตบคนแล้วก็ขึ้นไป ยังจุดสูงสุดให้ได้โอ๊ยมาเด้กล้ามใหญ่นะขอพี่ไม้ลุมตบมาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
S S S
เออ
ไม่ยอม
ass
เออเออเออเอาอุ้ย
ว่าใครที่ขึ้นไปอยู่บนสุดเป็นคนสุดท้ายจนกว่าเวลาจะหมดได้คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะและได้รับเงินกองใหญ่มหาศาลนี้ไป
ass
โอ้
ทันที
อุ้ย
ฉันพยายามขึ้นไปอยู่แต่ฉันไปช่วยพวกนายเอง
โคตรเยอะเลย
เฮ้ย ไอคนนี้มันแกล้งฉันตลอดเวลาเลยอ่ะ
คนไหน
เอ้
เฮ้ย
คนไหน
ยกล้ามใหญ่นักเหรอแกเอ้ยเอ้ยนี่มาดิ
ไหนต้องโดน
ฉันจะพยายามขึ้นไปบนสุดให้ได้นะแล้วก็
โมระวังมันมีบาเรีย
จะปกครอง
อุ้ยอุ้ย
เขาเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของกองเงินเอ้ยกองเงินกองทองเอสไอ้จอออกไป
ตบแล้วตบแล้ว
<laughs>
และต้องคอยระวัง
แป๊บนะ
ก็
ดีๆด้วยเพราะว่ามหาเศรษฐีเนี่ยเขาเหลี่ยมจัดมากนี่เขาปล่อยลาวาออกมาด้วยล่ะตอนเวลาใกล้จะหมดอ่ะโอ้โห
เอ้า
โอ้
โอ้ยปล่อยแล้ว
ยลาวาโดน
พยายามที่จะตี เอาละฮะเราลองขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับเฮ้ยตอนนี้การแข่งขันของเราพี่โมอยู่จุดเกือบสูงสุดนะครับแต่ว่ามีเด็กตบฉันลงล่างโอ้โห
โดนละวาแล้ว
ผมอยู่สูงสุด
กำลังพากมวยอยู่เลย
อุ้ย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 ไม่อุ้ย
อุ้ย ฉันได้บอกว่าเลือดฉันลดเยอะมากเลยอะ
ฉันจะตายฉันโดนลาวา
ขึ้นไปข้างบนแล้วมีคนตกลงมาจากกองเงินกองทองเยอะมากแล้วนี่ฉันเจออะไร
ฝั่งนี้พี่ไม้ฝั่งนี้
Energy Drink ไอ้จอ
อ้าว แล้วใครมาตบฉันนะ
มามีของฉันได้ไง
อะไร
เอเนจีดิ้งมาตบเฉยๆ
ลองเคย
ไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันต้องรีบขึ้นไปเฮ้ยพี่กิตอยู่บนสุดเลย
เลย
นี่แอบตบแอบตบแล้วลงมาแอบตบแล้วลงมา
นี่แอบตบชาวบ้านเขาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
ไออยู่ข้างบนดูอ้าวเฮ้ยใครปากล้วยใส่เนี่ยโอ้ยใครปากล้วย
ฉันเหลือเลือดอยู่แค่ 30 แล้ว
ไอ้
ฉันต้องไม่
ไม้ปากกล้วย
โอ้
ยอม ไม่ยอมแพ้
คน
ครั้งนี้เราจะยังไม่ใช้ของวิเศษก่อนนะทุกคนเราจะแบบ
ยา
เล่นแบบ สันติเอส
สันติเหรอ
โอ้ย
แอบตบนี่ลงไปเลยลงไป
ร้อน
โอ
เลย
้
ลงไปเลยอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาเฮ้ยต้อนนี้เหลือเวลาอยู่50กว่าวินะครับคนที่อยู่จุดสูงสุดนะครับจะเป็นน้อง
โอ
VIP เสื้อสีทองนะครับผม
นี่
โอ๊ยฉันโดนตบจะตายอยู่แล้วเธอฉันตาย
ฉันไม่ยอมให้แกมาอยู่ตรงนี้หรอกฉันจะ
แทงตายเลย
เล็งมีคนปล่อยกล้วยตรงนี้ด้วยเหรอ
โอ้ no อู้
เฮ้ย เฮ้ยเอาละครับผมตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดสูงสุดแล้วนะครับ
อุ้ยอุ้ย
อย่าจุดนี้เป็นอันตรายเหลือเกิน
โอ้ย ใครมาตบ ใครตบ
อย่าเลยอาจจะขึ้นมา
เอาไอ้กิ้งลงไปข้างล่าง
อย่า คือแบบ
เวลาอยู่30วิ
ขึ้นไปอย่างยากลำบาก
ทางของเรา ไม่รอดแล้วโดนตบลงมาโดนลาวา
ขึ้นมาอย่างยากลำบากตกอย่างง่าย
ลาวายิ่งเวลาแบบ นับถอยหลัง มากขึ้นเท่าไหร่นะมันจะยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆทุกคนระวังด้วย เอาละฮะ
เฮ้ยโดดได้ไงก่อนอ่ะ
ลงไปลงไปห้ามขึ้น
ตอนนี้คนที่อยู่จุดสูงสุดนะคะ
อืม
คือใครเนี่ยฉันมองไม่เห็นเลยฉันตกลงมาตรงลาวา
ไร อ๋อ ที่ผมเอง
ผู้เล่นทางบ้าน
โอ้ my god โอ้ fuck
ไม่ทันแล้ว
อุ้ยโอ้โหเหลือ3
โอ้โห
วิ
ไม่ทัน
3 2
ไม่นะ
โอ
1
้
โอ้ VIP
มีคนจำนวนมากที่ล้มตายจากการแข่งขันครั้งนี้และคนที่ชนะก็คือ VIP นโล
เฮ้ย
อืมมันมีของแกล้งเพื่อนไหมเนี่ย
ฉันว่าวิธีแห่งสันติมันใช้ไม่ได้ละจังหวะนี้ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
ผู้แข่งขันทุกคนเตรียมตัวให้
หาเรื่องเหรอ
ว่าไง
พร้อม มีเวลาเพียงแค่3 นาทีเท่านั้นในการขึ้นไปยังจุดสูงสุดได้ดี สบายๆไอ้ปีกนั่นยังไงเนี่ยไอ้ปีกแอบ
เหมือนปีกใหญ่อะ
แอบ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 
เฮ้ยแจ้งว่านะเราต้องร่วมมือกันนะเขาเริ่มร่วมมือกันแล้วนะเพื่อน่
อึ๊บ อึ๊บ นี่แน ฉันตบ
อ๋อ
ไอ้ปีกก่อน อย่าคิดนะว่าแกจะตบฉันได้นะฉันดักแกตรงนี้มา
ร่วมมือยังไง
สุดเลย
ดิมาดิ เฮ้ฉันเล็งที่รู้
ร่วมมือยังไง
โอ้
ตบคนอื่นดิตบกันเองทำไมล่ะ
โอ้โห
ฉันจะไม่ตบใครฉันจะไม่ตบพวกเดียวกันเองเด็ดขาดเราจะมาเป็นกองกำลังไหม
เฮ้ย ไอคน
กอง
กอง
ชนะตาที่
กำลังเหรอ
กำลังพิทักษ์
แล้วมันอยู่บนอีกแล้วอุ้ยอุ้ย
นี่แน่นี่แน่
เออคนชนะที่แล้วคนชนะที่แล้ว
โอ้ยมันตบกันตั้งแต่อยู่ข้างล่างเลยฉันจะบอกให้หมั่นไส้อ่ะ
ฉันอยู่ตรงนี้ก่อนตอนนี้แชมป์เก่า VIP นะครับขึ้นไปยังจุดยอดสุดของกองเงินแล้วนะฮะ
อ่า โอ้
แล้วเขาไล่
ย
ใช่
ตบคนลงไปใหญ่เลยนะครับผมจัดการไอ้น้องเสื้อขาวก่อนเลย S น้องตัวขาวน้องตัวขาว S โอ้ย คิดแหละว่าพี่จะทำหนูได้นะฮะ
เราวางมาแล้วนะ
VIP ลงมาแล้ว VIP ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เลยน้องทวิต
ผมตบมันลงมาไอ VIP อ่ะผมตบมันลงมาแล้ว
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเพื่อน
ฉันโดนตบลงมาด้านล่างสุดเลยอะ
ฉันโดนดักตบอยู่ข้างล่างอ่ะทำไมเขาทำอย่างนั้นนะเขาไม่ให้ฉันขึ้นไปเล่นเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
ทำไมทุกคนโหดร้ายจังอะ
เธอไม่ต้องกังวล
นั่นน่ะดิ
ตอนนี้ฉันจะไปช่วยจุ๊บแจงก่อน
โอ้ยโอ้ย
จุ๊บแจงโดนดักตบอยู่ตรงไหน
ข้างล่างสุดเลย ฉันระเบิดใส่มันแล้ว
โอ้มีใครแก๊สพิษอะ เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันตายเลยอ่ะ
ฉันปล่อยแก๊สพิษแล้วคนที่อยู่ด้านล่างไม่มีทางที่จะขึ้นมาได้แน่นอน
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะมันทำให้วิ่งช้าขึ้นเหรอ
อ่าถ้าเกิดไม่เหรอ
เฮ้ย ตอนนี้เป็น energy drink
เออ
สดใสสดใส ด้านบนตัวนี้วุ่นวายมากครับนี่ผม
โอ้ยระเบิดโอ้
โอ้
ย
เฮ้ยพี่โม
เอาแป้ง้แป้งอุ้ยแป้ง
โอ
ตบตบตบ
เฮ้ยเราเหลือเวลาอยู่1 นาที ฉันจะไม่ยอมให้ใครขึ้นไปบนสุดอย่างแน่นอน
ตบตบตบ
ฉันจะปกครองที่นี่ พี่กิตพี่เป็นทาง
เฮ้ยไอ
แอบตบ
VIP เลือดเยอะมากเลยนะ VIP อ่ะ
ตบแอบแอบตบแอบตบ
VIP เลือดเยอะเหรอ
อ้าวทุกแจง อุ้ยอุ้ย
ใช่ใช่
ก็ได้ดิตอนนี้ฉันต้องพยายาม
อุ้ยเฮ้ยเรา VIP ตบ
ขึ้นไปด้านบนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อ
เอาจริงนะมันค่อนข้างยากเลยตรงนี้
ใช่
โอ้โอ้
เอาล่วงมาแล้ว
ตายแล้วจะตายแล้ว
พี่อย่าตบแป้ง
ตาย
นายเกิดมา
แต่จะไม่ยอม ฉันจะฟื้นคืนชีพ
โอ้ ไอ้นี่มันตบผม้
โอ
ยังไม่เคยขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอเค กลับมาแล้วทุกคน
พี่ไม้อย่า
โอ้
ฉันพยายามช่วยทุกคนแล้ว
ขอโทษ อันโซอ้าย
เสื้อขาวนี่ตบลูกแจงรัว
มาฮะจังหวะนี้ขึ้นมาช่วยเพื่อนๆนะครับเอาฉันเห็นพี่กิตล่วงลงไป
เฮ้ยไอ คนข้างบนอะ
ล่วงโรยล่วงหล่นลงไป
โอ้โอ้
อุ้ยใครกวางกล้วยใครวางกล้วย
เหลือเวลาอยู่15 วินาทีครับการแข่งขันนี้จะเป็นยังไงต่อไปใครวางกล้วยไว้ตรงบันไดชั้น2เนี่ย9 8 7
ๆ
โอ้ยไอ้แจ้งตบผมไอ้แจ้งตบผม
โอ้
4
แจงตบ
3
โอ้
เอา
2 1
โอ้
ไอ้โจ
จอต้องโดนแล้ว
นี่ไงฉันบอกแล้วไอ้จอตอนแรกมันบอกว่ามันโดนลุมจนขึ้นมาไม่ได้สุดท้ายแล้วมันหลอกล่อพวกเราให้พวกเราลงไปช่วยมันข้างล่าง่ไง
เออ โดนรุมโดนรุม ใช
นี่คนเดียวมันลุมใจจริงๆไอ้อันเนวี่เนี่ยเดี๋ยวรอบ
ใช่
เออใช่ก่อนหน้านั้นเขาก็ลุมฉันเหมือนกันและไงไข่แข่ฉันน่ะมือตบอันดับหนึ่ง
หน้าฉันให้พวกนายชนะเลย ฉันเอาไอ้นี่ก่อน
เธอไม่ใช่คนที่ยอดเยี่ยมที่สุดหรอกเดี๋ยวฉันจะทำให้ดู
อ๋อแต่เราชนะไง
เอาละครับ มา รอบนี้มันต้องเป็นรอบของฉัน S S
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
เพื่อนรักคำเดียวโห ยายเพื่อนรักคำเดียวโห
ไปแล้วเว้ย
เนี่ยฉันไล่ทักทายคนด้านล่างก่อนดีกว่าหวัดดีหวัดดีไอหัวเหลือง <laughs> ไล่ตบเด็กก่อน
โอ้
เอาละฮะจังหวะนี้ลาวายังไม่มานะเราใช้เวลา2 นาทีในการทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมโลกที่อยู่การแข่งขันเดียวกันกับเราก่อนดีหรือไม่
รู้จักมากใช่ไหม ตาย
เออพี่กิตเอาคนนั้นเลย
อืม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 
เฮ้ยฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วโอ้โหโอ้โห
อืมอืม
โอ้โอ้โอ้
โหข้าง
อืม
โอ้โอ้โอ้
บนนี่
เอาคนนี้เอา
อืม
มันระทึกจริงๆ
คนนี้พี่ว่าคนนี้เอาหัวส้มหัวส้ม
อืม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 
ตบอยู่ตบอยู่
แข็งฉันแข็ง
อืม
VIP มาแล้วครับ VIP เดี๋ยวนะ
กระทืบ
ฉันว่าด้านบนนี่มันยังไงด้านบนมันแปลกๆด้านบนมันแปลกๆนี่คือพื้นที่ของฉัน
โอ้โอ้
รอบนี้เพื่อนฉันต้องได้
เอง
โอ้อีวา
แค่นั้นแหละ
นี่คือพื้นที่
ผมจะตบคนซื้อ
อีวา
ของฉัน นี่คือพื้นที่ของฉัน
ดักดักว่าใครกระเด็นไปเนี่ย
นี่คลองคนละมุมใครจะ
เมื่อกี้ตบ
ฉันคอยอยู่
เอา
หรือ
ฉันคอยอยู่
มั่ง
ต่อย
ตอนนี้ลาวามาแล้วลาวามาแล้ว
เอ้า แล้วคุณจะตบผมทำไม
เฮ้ยมันเปิดบาเรีย ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันเปิดบาเรียหูย
แล้วคุณจะตบผมลงมาทำไม
พี่จัดการมัน
เมื่อกี้ผมเห็นสล็อตตบผมอ่ะ
ไม่ฉันไม่ได้ตบฉันไม่ได้ตบ
พี่ไม้ไปเปิด
อีวาอีวาก็ตบผมเมื่อกี้งง
พี่กิตเลย
ผมจะตบคน
เลย
เฮ้ยพี่กิตขึ้นไปยังไงอะตรงนั้นอะ
เสื้อขาว
อืมกระเด็น
ใครใช้วิชา obby
เฮ้ย
กระเด็นกระเด็น
ฉันจะลองใช้นี่ เขาเรียกว่าเป็นการกระโดดสูง
พี่เจนโดนดักอีกแล้วข้างล่างสุดเลย
สปริง อุ๊ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
โอ้ยบาเลียโอ้ยบาเลียโอ้บาเลียโอ้
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว โอ้ฉันพยายามปีนขึ้นมาคือวิชา obby ของฉันมันไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ มาแล้ว
เฮ้ยโอ้ย VIP มานะ
ค่อยๆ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 
VIP เขามาแล้วนะเขาขึ้นไปยืน
อุ้ย
ข้างล่างยังไงข้างล่างยังไงครับเฮ้ยมันมีการเปิด
แล้วนะ
โอ้ย
barrier เกิดขึ้นครับ
หัวส้ม เอาหัวส้มพี่แป้งเอาหัวส้มก่อนระวัง
อ้ายฉันต้องสลับสับ อันนี้คืออะไรอะสลับสับเปลี่ยนนี่คืออะไรอะ
มีสลับสับเปลี่ยนด้วยเหรอคืออะไรอ่ะ
มันใช้สปริงอะไรวะน่ะ
เอา VIP
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไร
ฉันสามารถโจมตีได้แบบ
อุ้ย
บลูทูธเหรอโจมตีบลูทูธเหรอ
ไปให้หมด ไปให้หมด
อีก53 วิ
ทุกคนไอ
ตอนนี้เราเหลือเวลา
VIP มันเอาอีกแล้วนะ
50 วินาทีนะครับผม50 วินาทีใครจะเป็นคนแพ้ใครจะเป็นคนชนะ
อืม
อย่าให้มันปีนขึ้นมาอย่าให้มันปีนขึ้นมา
พี่กิต อย่าพี่กิตคุ้มครองหนูด้วย
โอ้ยจะ
แจงตบแจงตบมันอยู่แจงตบมันอยู่ฮึบ
ผมไม่ได้ตบนะผมไม่ได้
เออผมล่วงเอง
ดูความกล้วยใส่พี่โมก่อน
ตบนะ
เอา
แล้วมา
เฮ้ย
ใช่ไหมพี่โม
วางกล้วยใส่ผมทำไมเนี่ย
ใครวางกล้วยวะ
โอ้
มันมี barrier มันมี barrier พี่แป้งมี barrier
สล็อตตีผมทำไม
โอ๊
หนูก็อยากเป็นผู้ชนะบ้างอะ
ย
คุณระแวง
หนูก็อยากเป็นผู้ชนะบ้าง
ระแวงกระทั่งเพื่อนระแวงกระทั่งเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีมิตรแท้ไม่มีมิตรแท้
ใครล็อกมือฉัน
ตอนนี้เหลือ 15 วินาทีครับ
อ๋ออ๋อ
15 วินาที15 วินาทีใครจะได้เป็น
ฉันโดนล็อก
คนที่ชนะ
อ๋อ
มือ
ที่สุด
อ๋อ
พี่แป้งสู้
5 4 3 2 1
โอ้มีคนล่วงไปแล้ว
เออ
คนสุดหมั่นไส้คนเนี้ยฉันหมั่นไส้มากเลยอ่ะ
น่าจะอยู่ที่เลือดเยอะสุดเปล่าวะเขาน่าอยู่ที่เลือดอยู่เยอะเลือดเยอะสุดหรือเปล่า
เอา
เมื่อกี้ฉันเกือบไปแล้วอ่ะฉันโดนตบกระทืบทีเดียวอ่ะโอ้ยเก
อื มื
อบ
เอา
จอกอ่ะ
คือแบบกำลังจะตามไปตบไอ้หัวส้มแป้งมันตบผมร่วง
เสียหน้าไม่ได้ฉันเสียหน้าไม่ได้ฉันจะไม่ยอมรอบนี้ฉันจะต้องได้เป็นอันดับหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
ของรายการทีวีโชว์เงินล้านนี้
พี่ เอาตรงๆนะ รอบเนี้ยฉันไม่ได้อยากได้อันดับหนึ่งฉันอยากกระทืบคน
อันนี้
เฮ้ย มันอะไรขนาดนั้นมันอะไรขนาดนั้นนี่จัดการโอ้ย
<laughs>
ช่วยแล้วจะช่วยแล้ว
จุ๊บแจง ฉันว่าเราควรที่จะแบบตั้งป้อมนะเราตั้งป้อมเลยฉันอยู่ป้อมนี้
เออ
ปกติฉันก็ตั้งป้อมให้นายแต่นายตบ
เออ
ฉันตั้งป้อมอยู่ใครขึ้นมาฝั่งนี้ฉันจะเป็นคนจัดการมันเอง
ใช่ คือ
นะฉันเห็นแล้วมีคนไต่ขึ้นมาแล้วมีคนไต่ขึ้นมาหนึ่ง
คือบอกว่า คำพูดเขาเยอะแยะเนาะแต่เขาไม่ทำอ่ะ
คำพูดเยอะคำพูดเยอะ
<laughs> คำพูด
ทำอยู่
ทำมาทำเพื่อน
ใคร
อย่างฮา
ใครเรียกจะขึ้นมาเฮ้ยหัวส้มกำลังจะขึ้นมาหัวส้มกำลังจะขึ้นมา
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า มีคนแอบอยู่นี่ องครักษ์แป้งมาแล้ว พี่ทำไรเนี่ยพี่ทำไรเนี่ยเอส
มันมาแล้วไม้ฝั่งนู้น
โอ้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 
หลังไหน
เฮ้ยลาวามาลาวามา
ฉันทำไม
คอยคุ้มครองไว้อย่าให้ใครขึ้นไปบนยอดสุด
โอ้
เราจะกำจัดผู้เล่นทุกคนก่อนที่พวกเราจะกำจัดกันเอง
โอ้ยเอ้ยข้างหลังแม่งเอ้า
มันมาแล้ว เฮ้ยพี่กิต
อืมไม่ใช่พี่
นี่มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงเอส
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ทำไอ้คนนั้นทำไอ้ใส่หมวก
ไอ
เอาเหรอไอ้หมวกเหรอ
โอ้โหคุณไม่ดูตอนจบเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
<laughs>
พี่ไม้ยาเนี่ยฉันเอง
อะไร
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วเหยื่ออยู่ข้างหลังเอส
S
ตกลงไปแล้วน้องสาเหรอน้องสาแก่ใจ จัดนี่ไปสลามให้กับน้องสาหนึ่งบทเพลงน้อง
น้องสักใจคือใคร
ตาแก่ใจ
สา อ้า สลามมาจากไหนกันล่ะเนี่
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ย Try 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 ตกลงไป <laughs> ยังไม่พอครับยังไม่พอบีบี้บีบี้ยังไงเอสบีบี้ลงไปลงไป
พี่กิ๊
อืมเอาพี่จะตบไปนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตบ
ผมจะตบไปนี่
ตบผมทำไม
เหลือเวลาอยู่ 1นาทีนะครับ
โอ้โหมันบังคับไม่ได้
เหลือเวลา1นาทีนะครับตอนนี้รู้สึกว่าผู้เล่นทางบ้านอยู่บนจุดสูงสุดมากมายนะครับ
โอ้ย
ฝั่งนู้นไม่คุมเกมเลยย่านี่ลงไปเลยน้องบีบี้
ฝั่งไหนอ่ะ
คุมแล้วผมคุมให้อยู่
เอา เอา นายตบฉันอีกแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยบีบี้บีบี้บีบี้ขึ้นไปแล้วบีบี้ขึ้นไปแล้วพี่กิตกลาง barrier ขึ้นมาครับบีบี้ขึ้นไปจุดยอดสุดนะฮะ พี่โบจัดการได้ไหมอ่ะพี่โบจัดการได้
ได้แล้วได้แล้วตบไปแล้วตบไปแล้ว
let's go เหลือ35วินาที35วินาทีนี้ใครจะเป็น
ฉันจะครองเนินนี้เอง
ฝ่ายชนะใครจะเป็นฝ่ายแพ้ต้องติดตามชม
ว้า
20 วินาทีสุดท้าย
ไอ้มีคนเลือดเต็มมีคนเลือดเต็มอยู่ฝั่งนี้มีคนเลือดเต็มโอ้โหเขาแอบเลือดเต็มอยู่นี่นะ
20 วินาทีสุดท้าย
ไปไล่มันเดไปไล่มัน
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย
ไอ้ตัวนั้นตัวนั้น
เฮ้ยน้องพิงน้องพิง น้องพิง15 วินาทีสุดท้าย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงเฮ้ยเรามายืนอยู่ด้วยกันหน่อยนะ7
เฮ้ย ให้ไงให้ไง
6
อ่ะยืนด้วยกันด้วยกัน
5 4 3
อ้าย
2
โอ้โห
เย้
โอ้แข่งได้ไงอ่ะ
โอ้
ไอ้จุ๊บใจเห็นไหม้
วู้ฮู
ฉันบอกแล้ว คนที่เหลี่ยมมันมีเพียงแค่คนเดียวแหละ
อะไรพวกนายตบกันเองแล้วฉันไปยืนอยู่ตรงนั้นพอดี
อย่
อะไร
อะไร
า
คือเอางี้
เหลี่ยมจัด
คุณรู้อะไรเปล่าเมื่อกี้ผมมาเลือก 99% นะผมไม่ได้ขึ้นแบงค์บน
เฮ้ย
โอ้โห
แขนล่ำจะเปล่า นี่มันฝีมือของฉันชัดๆโอ๊ยไอ้
สงสารมากเอาไปเลย
อุ้ย
ใครปาระเบิดใส่ฉัน
ดูชื่อดิมันขึ้นชื่ออยู่นะ
จุ๊บแจง
อะไรหรอ
เฮ้ยเสียงสี่
ฉันไม่ไหวกับ
ฉันอยากรู้น่ะ
แกแล้วนะ
ว่า
อะไร อยากรู้อะไร
อู้
โอ้ยน้ำแข็ง
อู้
อุ้ย
โอ้ยลื่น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 โอ้ยลื่นลื่นลื่น
อุ้ยลื่นอุ้ยลื่น อุ้ยลื่นโอ้ย
ทุกคน ทุกคน
ว้าว
เลื่อนหมดทุกคน
ลื่นหมด
ตอนนี้
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งเกมเลยเหรอ
เขาเงินหุบเขาเงินกลับกลายเป็นหุบเขาน้ำแข็งไปแล้วโอ้ยเราตบทีลื่นลื่นปรืดลื่นปรืด
มันเป็นทั้งเกมเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
ก็ได้ดีน้องชมพู น้องชมพูมา
โอ้
ฉันขึ้นไปสูงสุดก่อนฉันว่านะถ้าขึ้นไปสูงสุดอะแล้วตบใครได้สักคนหนึ่งอะก็คือ
ไหล
ชนะแน่นอน เฮ้ยโอ้โหมันลื่นมาถึงจุดยอดเลย
โอ้โห โอ้
จุดต่ำเตี้ยเรียดิน
ย
แค่พยายาม obby ขึ้นไปนะ เอาตัวว่าเกมนี้ต่างจากเกมนอนกับเกมว่ายน้ำนิดนึงตรงที่ว่า
โอ้
ใช่
ใช้เรี่ยวแรงในการ obby เยอะมากรู้สึกเหนื่อย
เออเหมือนจะต้องโดด
เหนื่อยจริง
ฮะ
โดดตลอดเวลานี้
เอ้ยมีคนดักซุ่ม ไอ้เขียวไอ้เขียวอย่าซุ่มอย่าซุ่มไอ้น้อง
โอ้
ไอ้น้องโอ้ ตกลงไปเลยพี่ฮ่าฮ่า โอ้ โอ้ยเจอทั้งลาวาเจอทั้งอะไรนี่
<laughs>
พี่กิต เราจะตายไหม
ผมจะตายอยู่แล้วเห็นไหมนี่
เราจะตายไหม ไม่ตายหรอก
เลือดเหลือ3นี่
เรายังพอไหวเรายังพอไหว
พี่ไม้ตกมาพี่ไม้เออ
อีนี่
ไหลไหล
ถ้า เราช่วยเหลือกันน่ะถ้าพี่กิต พูดว่าจะช่วยเหลือหนูหนูจะช่วยเหลือพี่กิตโอเค
โอ้
อ่ะหิวให้ได้บ้างล่ะ
ไม่มีอ่ะ
หิวให้นะ
เออมันจะไม่มี
อุ้ยแล้วดูตกลงมาล่างสุดแล้ว พี่ไม้ครั้งหน้าอย่าหาทำนะไอ
อยากรู้เฉยๆอ่ะ
เนี่ย
ไปออกไปอื่น
ขอร้องอ่ะ มันยากต่อการปีนขึ้นไปมาก
โอ้ no
อุ้ย energy drink ฉันจะ energy drink
จะบอกว่ารอบนี้นี่
ยัมมี่
ยากจัง
ยากมากครับ ไม่ได้ยากธรรมดานะครับยาก
จมไปซะ
ปีนธรรมดาก็ยากอยู่แล้ว
สุดๆเฮ้ยมีน้องคนหนึ่ง
ตบไปเลย
หนูก็ตกลงไปโอ้โหสุดขอบโอ้ยสุดขอบ
<laughs>
โอ้กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนอง ปีนขึ้นไปด้วยความอุตสาหะ
โอ้โอ้ โอเคแต่ยังได้อยู่
ภาคเพียร
โอ้
อุ้ยแล้วทุกๆวินาทีฉันจะบอกว่าทุกๆวินาทีมันช่างแบบ
โอ้
ยากเหลือเกิน ฉันเจอเลือด
เก็บก่อนเก็บก่อน
มีเลือดเพิ่มมาแบบนี้ก็ดีสวัสดีจุ๊บเจงทำอะไรอ่ะ
สวัสดี กำลังรอดูอยู่ไงนายขึ้นไปดิ
สวัสดีจ้ะ
นี่นี่นี่
ไอ้
ฉันยังอ่ะฉันอยากจะขึ้นในจุดที่แบบว่ามันปลอดภัยแล้วก็เสร็จเอ้ยไอจอมัน ด้วยจอดิไอจอขี้โกงเวอร์ไอจอขี้โกงมากไอจอแบบกลาง barrier barrier ได้
สายเหรอมาสิ
barrier ได้
ตบ
barrier กลับไม่โกง
ตบ
มาดิ
เอ้า
ไอ้
เอาโห
โอ้โห ทำไมวินาทีสุดท้ายตบ
barrier หมดพอดีสินะครับ
ทำไมตบมันไม่ทันวะวิสุดท้ายเมื่อกี้
อ๋อเลยโดนจุ๊บแป้งแทนแน่เลยเมื่อกี้
เออ
ฮ่าฮ่า
โอ้ ย
ดูท่าเต้นของฉันสิแล้วดูแขนอันร่ำของฉันสิที่ผ่านการตบหน้าคนมานับไม่ถ้วน
จุ๊บแจงหัวพุ่งเลย
โอ้โหตกขนาดนี้ เสื้อขาดกระจาย
สุดยอดและเพื่อเป็นการฉลองชัยชนะนะทุกคนฉันอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของระเบิดนุก
โอ้ ไลเลอร์
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้
เอาล่ะช่วยปล่อยระเบิดมาตรงนี้ทีฉันอยากให้ทุกคนตายให้หม
ไปเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน อ้า
ด
ว โอ้
โอ้
แม้กระทั่ง
พี่แอไม่ช่วยอะไร
พวกนายจะกางบาเรียก็ไม่สามารถกางได้หรอก
<laughs>
บาเลียก็ไม่ช่วยเหรอ
ไม่ช่วย
มันโกง
ไม่ช่วยครับเพราะมันคิวทุกคนและผู้ชนะคือฉัน
โอ้ดีนะ ดีนะไม่กลาง
ขี้โกง
นี่ลงทุนเกินนะเนี่ยลงทุนเกินรวยอะไรขนาดนั้นล่ะคะพี่
จริง
ก็แน่นอน แกมันขี้โกงถ้าแกอยากขี้โกงแกก็เสีย199 Robux สิเพื่อน <laughs> เอาตรงนะเกมนี้มันอยู่นะเนี่ยมันม
ขี้โกงมาก
มันดิได้ตบเพื่อน
หักเหลี่ยมโหด
าก
มันไม่
หัก
มันอะไรรู้ไหมมันไม่มีสัจจะ
<laughs> ในหมู่โจร
ในหมู่ ในหมู่สล็อต
เออสล็อต
เฮ้ยฉันอยากรู้จังเลยว่าถ้าเกิดว่าพวกเรายืนอยู่รวมกัน5คนเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าเราจะชนะร่วมกัน
อ๋อ
มันต้องเลือดเท่ากันนะมันอยู่ที่เลือดด้วยหรือเปล่า
ไม่อ่ะ
เออ
ใช่อยู่ที่เลือด
แต่เลือดไม่เต็มนะ เนี่ยผมยืนเฉยๆผมก็โดนตบแล้วเนี่ย
เอ๋ เฮ้ยทุกคนเบเดเบเดพี่กิตซื้อมือใหญ่พี่กิตซื้อมือใหญ่เบเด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 
เอ้ย เอ้ยถึงมือใหญ่เว้ย
พี่กิตซื้อมือใหญ่ขอให้ทุกคนจงระวังขอให้ทุกคนระวังกันพร้อมหน้าเพราะมือมันจะตกไปยังสุดขอบโคน
มีคนมาทำอะไร
โอ้โห กระเด็นไปโดนเลย
มีคนโดนจุดตกไปสุดขอบแล้ว
โอ้โห
อืมอืม
ฉันต้องหาทางกลั่นแกล้งพี่กิตให้ได้
ลงทุนเหรอลงทุนเหรอ
ในระหว่างที่พี่กิตกำลังจะตบคนอื่นดังนั้น
เฮ้ยมีใครใช้กล้วยใส่
เอากล้วยไป เขากำลังหาเรา
<laughs>
เจ็บ หนูเจ็บนะ
โอ้ยทำไมกันด้วยเหรอ
ตบจนหน้าโยกเลย
เออ
อุ้ย อะไรอะไร
โอ้โหตบเพียงไกล
เมเดเมเดทุกคนตอนนี้พี่ไม้ก็ซื้อมือตบพี่ไม้ก็ซื้อมือ
อืมอืม
ไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ซื้อ
ตบเมเดเมเด ขอร้องขอร้อง
ผมไม่ได้ซื้อ ผมปาระเบิด
ทำนะโลบักมันหาง่ายใช่ไหม
ผมปาระเบิด
อ๋อปาระเบิดโอเค ปาระเบิดยังถือว่า
อุ้ยอุ้ย
ถือว่าโอเคอยู่ไหมหรือว่า
โอเคไปอ้าว
ปาระเบิดถือว่าโกงไหมคะท่านผู้ชม ก็ไม่นะ
โกง
เดี๋ยวดูก่อนนะคะอยู่บน
โคตรไกลเลย
คนที่
คือพี่กิจยังไม่เคย
ขอส่งระเบิดอันนี้ไปให้คนที่มือใหญ่ที่สุดครับ
โอ้ ย โอ้โหย
พี่กิจยังไม่เคยชนะไง พี่กิจต้องชนะสักรอบใช่ไหมล่ะ
ขอสักทีเถอะ
ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยกลใช่ไหมล่ะพี่กิต
แหมได้หนึ่งไง
จริง 199ไปจบจบ
ยา
ชนะแน่นอน ชนะแน่นอน
มาโถ่เอ้ย ตบหนูทำไมหนูเคยทำอะไรหนูเคยทำให้พี่กิตแค้นเคืองเหรอ
โอ้ไอ้ลูกระเบิดตะกี้อะคืออะไร
โอ้โห
<laughs> โอ้ โอ้ยมาอีกแล้วเหรอ
เดินผ่าน
ขอส่งสารเคมีไปให้พี่กิต
ว้าย
ขอส่งสารเคมีไปให้พี่กิต
เราเห็นแล้ว
โอ้ย
ไอ้พี่กิตไอ้บ้า
เราเห็นคนส่งสารเคมีอยู่
แล้วยืนแอบอยู่ด้วยนะ
โอ้ เขียวขจี
โอ้ย เราจะขึ้นยังไงเนี่ย
อุ้ย ข้างบนนี่อย่างกับเมลเทนดิว
อืม
โอ้โห
ตอนนี้หนูไม่สามารถมองได้แล้วว่าใครคือคนที่จะชนะหรือแพ้ฝากเพื่อนๆช่วยพากแทนด้วย
ออกแล้ว
อุ๊ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจะอยู่ตาย
อุ๊ย อุ๊ย
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับพี่โม
แล้ว
โอ้ยเอ้า
ผมอยู่ข้างบนอ้าวทำไมผมมีบาเรียทำไมโดนอ่ะ
เย้
ก็เพราะ
ปาเรี
ผมก็มีบา
ว่านาย
ยไม่ได้กัน
เรีย
โดนมือใหญ่แบบที่ซื้อด้วย
ตบ
Robux ยังไงล่ะนายไม่เคยได้ยินคำนี้หรอ Robux ชนะทุกสิ่ง
เอาเหรอ
และคนที่ชนะในเกมนี้ก็คือ
โอ้
อ้าวจุ๊บแจงได้ไงอะ
โอ้โห
เขาตบกันเองแล้วฉันอยู่ข้างบนสุดอะ
โธ่
ผมเปิดบาเรียไปผมโดนตบอ่ะ
เออผมก็เปิดบาเรีย
ปาเรียกันอย่างอื่นไม่ได้กันตบ
โอ
เอากันอะไรอ่ะ
โอ้
้
ย จุ๊บแจงนี่ชนะเป็นรอบที่1,800,000แล้วมั้งเนี่ย
เศร้า
ใช่ ดูแขนของฉันสิ กล้ามโต
โอเคโอเค ก็ถือว่าในวันนี้นะคะ เราเนี่ยได้แข่งขันการปีนสู่ยอดเงินที่สูงที่สุด และก็รู้แล้วว่าการใช้
อืม
Robux คือสิ่งที่เป็นเครื่องทุ่นแรงที่สุดนะทุกคน
จริง
มือตบยักษ์เนี่ยดีมากๆนะคะ ลองไปซื้อกันใช้ดูได้นะสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย และแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ศึกแห่งศักดิ์ศรี เราจะใช้ของทุกอย่างที่เรามี
ปรากฏ
เอ้โดนใครตบ
เข็นฆ่ากันจนวินาทีสุดท้าย
ที่จะบอกคือไม่มี
3 2 1 เริ่ม ไปละฉันขึ้นละ
ว้าวว้าวว้าว
มาดีมาดี มาดี
ว้าว
โดนแน่
ฉันจัดการเบคอนก่อน
โอ
เบคอนเบคอนคอ้พับคอพับ
ขอครับ
ฮึบนี่นี่หัวทองหัวทองเฮ้ยพี่ไม้แอบอะไรจ๊ะ
เอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อย่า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 เราจะเล่นกันเองกันก่อนไม่ได้นะเอ้ยมีคนจะหลอกล่อพี่ไหม
โอ้ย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 
ไอ้อะไรอ่ะ ฉันขึ้นไปได้แล้ว
ไม้มันใช้ถุงมือใหญ่อีกแล้วมันถุงมือใหญ่อีกแล้ว
เฮ้ยพี่ไม้เพิ่งใช้ถุงมือใหญ่เป็นครั้งแรก
โอ้
ว้า
เมื่อ
ว
กี้มันก็ใช้แป้ง
แจงล่วงโรยลงมาแล้วนะครับโดนพี่กิตตบไปหนึ่งทีนะฮะพี่ไม้ขึ้น
เมื่อกี้ไม่ได้ใช้
แต่พี่ไม้กับพี่กิตยังไม่ได้ใช้
ไปสู่ยอดสุดแล้วตบ
โอ้
อะไรเลย
พี่กิตด้วยมือยักษ์โอ้โห
โห
ตอนนี้แป้งพยายามสกัดดาวรุ่งนะครับเบคอนที่กำลังจะขึ้นมาตกลงไปที่ลาวาซะไอ้น้อง
วู้
พี่ไม้
อ้าอย่า โอ้ยหูร่วงแล้วสุดเลย
ฉันต้องมีการ โอ๊ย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  นี่ขอมอบกล้วยให้กับคนที่มีมือใหญ่ครับ
เฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ฝั่งนู้นก็มีบาเลียเฮ้ยพี่กินเอาบาเลียไปพี่กินใช้บาเลียโอ๊ยไอ้ยาพี่มายา
มาเรียกใครไม่รู้
สกินศักดิ์ศรีไม่ใช่เหรอ
ตบให้
เฮ้ย
มันขึ้นไปแล้ว
ซื้อแข่งศักดิ์ศรีเหรอ
อ้
ก็ได้ดี
ตอบไปแล้ว
า
ก็ได้ดี ขอมอบสารเคมีให้กับพี่ไมกี้ครับ
อ้าวโอเคไม่ใช่แค่คนเดียวโดนเย
โอ
โอ้โ
อะ
้
ห
ไม่ใช่คนเดียว
โหสารเคมีอยู่บนสุดเลย
ไอ้โอ้ยตกโอ้โห
บาเลีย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  บาเลียป้องกันโอเคเป็นไงเป็นไงเป็นไง ตึกไว้ตึกไว้
โอ้
ขอมอบกล้วยให้กับ
ย
คนที่มีมือใหญ่ครับ
อุตส่าห์ช่วยเพื่อนนะเนี่ยรอบเนี้ย
ใครทำไร
ขอมอบกล้วยให้กับจุ๊บแจงครับ
เอ้า
ไอ้แป้งมันใส่ใหญ่เลย
โอ้ยไอ้ใครเนี่ย
ไอ้แป้งรัวเลย
ผมมีระเบิดฟรีอยู่อ่ะ
บาเลียบาเลียบาเลีย
จะกลายแป้งมัน
<laughs>
อย่ายุ่งกับหนู
ฉันโดนมัด ฉันโดนมัด
บาเลีย
เออ
ทำไม
ลงไป
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย
คอพับ คอพับคอพับ
อย่า
อีวานกระโดดอยู่
อีวามันมือใหญ่ไอ้อีวามือใหญ่ลงไป
ไม่ มือใหญ่ที่ไหนเรา ใหญ่แต่แขน
15 13
ว้ายผมมาอีกแล้ว
2 ไอ้โตมาจากบาเลีย9 8
อ้าวอ้าว
7
อ้าว
5ไอ้4 3 2 1
โอ้
โอ้โฮ
โอ
เรามาแย่งกันตบกันทำไมตอนจบ
้
<chuckles>
เบื่อ
ฉันยอมแพ้
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เบื่อเลย
ฉันยอมแพ้จะใช้เงินทั้งหมดเพื่อสู้กับจุ๊บแจงก็ไม่ได้เพราะจุ๊บแจงมันเหลี่ยม
มือมันเหลี่ยมจัดทำเป็นช่วยไม่มีหรอก
ผมก็ไม่เข้าใจทำไมชอบไปตบกันเอง
เออจริง
<laughs> เอาสึกศักดิ์ศรีไง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บายบาย
ย มา
เหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะ
แสบคอ